คือบ้านเมืองจะวุ่นวายแน่นอนนะครับและใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนยุบสภาเนี่ย ก็ จะต้องถูกคนโดยรวมมองว่าตั้งใจที่จะทำให้มันเกิดเรื่องขึ้นในบ้านในเมือง
พักงานลุงตู่จะชั่วคราวจะถาวร มันก็ ยุ่งเหยิงมันก็ไม่จบ มันมีทั้งประเด็น เทคนิคกฎหมาย
อืม
และมีประเด็นกลเกมการเมือง
ค่ะ
ทับซ้อนกันอยู่หลายกลเกมทับซ้อนกันอยู่หลาย ประเด็นด้วยกันนะครับวันนี้เราจะต่อสายไปที่
เออ
อดีตที่ปรึกษาคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญดรเจตโทนวนิกไปเคลียร์
หลาย ๆประเด็นที่สงสัย
ให้มันครบ เคลียร์ให้ครบทุกประเด็นที่เราถูกถาม
ค่ะ
เราไม่อยู่ในฐานะที่จะตอบได้ดังนั้นเราจะไปถามดรเจต
สวัสดีค่ะอาจารย์เจตค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ค่ะ
ครับพักงานลุงตู่จะถาวรจะชั่วคราว ดูจะไม่จบง่ายๆนะอาจารย์ผมไล่ทีละประเด็นผมเริ่มจากประเด็นชั้นเดียวเชิงเดียว
เออ มีปมซ้อนปมอืม
ครับ
ง่ายๆก่อน
ครับ
ถ้าลุงตู่ไม่ได้กลับ
เออ
ลุงตู่ไปถาวรครม.ไปด้วยใช่ไหมฮะ
ไปด้วยครับเพราะว่าเอ่อการพ้นจากตำแหน่งเป็นการส่วนตัวอันนี้ของนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันมีบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญกำหนดไว้อยู่แล้วครับว่าคณะรัฐมนตรีไปทั้งคณะ
ครับ ครับ ครับครับ
อ๋อนะ
ถ้าลุงตู่ไปถาวรครม.ไปด้วย
อืม
ลุงป้อม
ใช่ครับ
รักษาการนายกครม.ก็รักษาการครม.ใช่ไหมฮะ
จริงๆเนี่ยพอถ้าสมมุติว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยตัดสินว่าพลเอกประยุทธ์พ้นจากตำแหน่ง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับ
ครับ
พอพลเอกประยุทธ์พ้นจากตำแหน่งเนี่ย สามารถที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการได้ไม่ใช่รักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการ
นายกรักษาการครับ
ค่ะ
ครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดูโดยบทบัญญัติเลยเนี่ยมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เขาบอกอยู่แล้วครับว่าแปดปีเนี่ยไม่นับรวมรักษาการ
ครับ
อืม
ทีนี้ที่ว่ารักษาการตรงนั้นเนี่ยมันมีอยู่สองลักษณะรักษาการในระหว่างแปดปีนั้นเช่นเป็นไปสองปีแล้วก็รักษาการไปสามเดือนอย่างเงี้ยไอ้สามเดือนนั้นไม่นับ
ห้า ห้า
กับมันก็สามารถที่จะพิจารณาเป็นอีกลักษณะหนึ่งได้ก็คือว่าครบแปดปีแล้วล่ะแต่ยังไม่ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่เข้ามาก็เป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการไปมันก็ไม่นับรวมเข้าไปในแปดปีนั้นอันนี้
โอเค โอเค โอเค
อืม
พลเอกประยุทธ์สามารถกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการได้
อ๋อ กลับมาได้อืม
ครับ
ลุงตู่ก็จะกลับมาเป็นนายกรักษาการได้
นายกรักษาการ
ครับ
เว้นแต่เว้นแต่มีความเคอะเขินมีความเหนียมอายไม่กลับมาลุงป้อมก็ขึ้นมาเป็นนายกรักษาการใช่ไหมฮะ
อ่าเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีครับ
เอาเป็นรักษาการนายกครม.ก็ยังอยู่แต่อยู่ในฐานะรักษาการครม.
ครับ คณะรัฐมนตรีรักษาการใช่ครับใช่
โอเค อันนี้ก็ชัดเจนอันนี้ก็ชัดเจนแต่คราวนี้ในกรณีที่
ครับ
ที่ที่ประเทศไทยเคลื่อนเข้าสู่สถานการณ์มีนายกรักษาการหรือรักษาการนายกก็แล้วแต่นะครับ
ครับครับ
รัฐสภาจะต้องสรรหานายกคนใหม่ ภายในกี่วันมีกำหนดไหมฮะ
เอ่อไม่มีกำหนดนะครับแต่ว่าก็ต้องทำโดยเร็วเพราะว่าคือตามธรรมเนียมเนี่ย มันจะต้องเอาตัวจริงมาทำงาน เพราะว่าการรักษาการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีหรือว่านายกรัฐมนตรีรักษาการเนี่ย
ห้า
มันไม่สามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ครบถ้วนและมันก็ไม่ควรที่จะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
มันควรที่จะเอาตัวจริงให้เร็วที่สุดแม้ว่าจะไม่มีกรอบของรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ก็ตาม
ครับ ครับ
อืม
ครับ ครับ รัฐธรรมนูญเขียนไว้กลมๆก็คือโดยเร็วเฉยๆเท่านั้นเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับครับ
ไอ้คำว่าโดยเร็วเนี่ยมันจะตีความอย่างไรครับสามเดือนถือว่าโดยเร็วไหมหกเดือนโดยเร็วไหม
มีไหมคะ เออ หรือไม่เกินเท่าไหร่ถือว่าโดยเร็ว
นี่แหละนี่แหละ
จริงๆโดยเร็วเนี่ยนะครับมันตามปกติของประเทศเสรีประชาธิปไตยที่เขาก้าวหน้าเนี่ย
ฮะ
เขาก็จะใช้ระยะเวลาจริงๆและหลายประเทศเนี่ยวันหนึ่งสามวันเจ็ดวันอะไรเขาก็ทำได้ละ
ครับ
เพราะว่าเขารู้ครับว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องเอาตัวจริงมา
ครับ
เป็นแต่เพียงว่าบางประเทศยกตัวอย่างเช่นเยอรมันเนี่ย
ครับ
ที่เวลาที่มีการเลือกตั้งเขาก็จะมีปัญหาตรงเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยเพราะว่าเขาใช้ระบบสัดส่วนผสม บางทีการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันอาจจะยากหน่อยเพราะว่าฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเนี่ยกว่าจะเลือกกันกว่าจะรวมกันเป็นรัฐบาลผสมซึ่งเขาเป็นรัฐบาลผสมมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะใช้เวลาหน่อยคนที่เป็นนายกอยู่เดิมหรือว่าเป็นประธานาธิบดีอยู่เดิมเนี่ย เขาก็อาจจะต้องมีระยะเวลาในการที่จะดูแลบ้านเมืองต่อไปเขาก็มีกลไกของเขา
ครับ ครับ
นะครับแต่โดยทั่วไปเนี่ยในระบบรัฐสภานะครับโดยเฉพาะยิ่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย
ครับ ครับ
จะต้องเร็วเพราะว่าจะต้องเปลี่ยนผ่านแล้วก็มีคนเข้ามาทำงาน
โอเค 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 ดังนั้น ดังนั้นมันมีอะไรที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรเข้ามากำกับ
เอ่อด้วยครับต้องเรียนว่ามันมีในลักษณะเช่นนั้นด้วยโดยทั่วไปเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ครับเราไม่สามารถเขียนบทบัญญัติของกฎหมายไม่ว่ากฎหมายใด
โอเค ครับ
นะให้ครบถ้วนได้เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีเจตนารมณ์และมันก็จะต้องมีขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับในการที่เราจะดำเนินการในเรื่องหนึ่งเรื่องใดอยู่
ครับ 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 ทีนี้ ทีนี้ โดยขั้นตอนโหวตนายกจากบัญชีพรรคการเมืองก่อน ถ้าไม่ได้
ใช่ครับ
ถ้าไม่ได้ ยกเว้น ยกเว้นกติกา
ถ้าไม่ได้ก็เสียงเสียงกึ่งหนึ่งนะครับของสองสภาก็ขอประธานสภา
ยกเว้นกติกา ห้า
ให้ดำเนินการเพื่อให้มีการงดเว้นการใช้มาตรา แปดสิบแปด
ห้า
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องใช้เสียงสองในสามเพื่องดเว้นการใช้มาตรา แปดสิบแปด และหลังจากนั้นเนี่ยสสจะเสนอชื่อใครก็เสนอมาแล้วก็มีการลงมติในสองสภา
อืม
เกินกึ่งหนึ่งของสองสภา
อืม
จากความรู้สึกของอาจารย์นะ คิดว่า คิดว่า คิดว่ารอบแรก โหวตนายกจากบัญชีพรรคการเมือง ทำท่าจะไม่รอด มันต้องยกเว้นอะไรต่อมีอะไรแล้วก้าวไปสู่นายกนอกบัญชีพรรคการเมือง ขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยสามเดือนอยู่ไหมหรือนานกว่านั้นอีก
คือจริงๆมันไม่ควรที่จะนานขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเอาว่ากันตรงๆเลยเนี่ยนะครับ
มันไม่ควรแต่ไม่ได้มีกำหนดไง
แต่
อืม
พูดกันแบบตามที่เราเห็นว่ามัน
รัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดเป็นตัวเลขไว้ชัดเจนอืมอืม
ในเมืองบ้างเนี่ยนะครับ
โอเค
อืม
ถ้าพลเอกประวิตรไม่ยอมให้คุณอนุทินขึ้น
ครับ
อืม
แค่นั้นเองผมว่ามีแค่นี้แหละเพราะว่าคนอื่นๆที่จะได้เสียงเนี่ยยากแล้วล่ะ
อืม อืม
นะคุณหญิงสุดารัตน์คุณชัชชาติคุณชัยเกษมแม้กระทั่งคุณอภิสิทธิ์
ไม่ได้หรอก
อืม มีคุณอนุทินคนเดียว
มันก็จะเหลือแค่นี้แหละคุยกันแค่นี้เลยว่าพลเอกประวิตรจะยอมให้คุณอนุทินขึ้นไหม
ครับ
อืม
ถ้าพลเอกประวิตรไม่ยอมให้คุณอนุทินขึ้นมันก็เป็นปัญหาเลยเพราะว่า เราก็รู้รู้อยู่ว่าสวเนี่ยนะครับขอโทษที
โอเค
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็รู้แต่ว่าพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นประธานในการสรรหานอกนั้นไม่รู้ว่าใครสรรหามา
โอเค
อืม
และเราก็เห็นคนวิธีในการที่จะออกเสียงของบรรดาท่านเหล่านี้อยู่แล้ว
เข้าใจ เข้าใจ ครับ ครับ
สสฝ่ายรัฐบาลเป็นยังไงเพราะฉะนั้นสสฝ่ายค้านเขาก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะมันก็แค่นี้แหละว่า
ครับ ครับ
จะให้คุณอนุทินเป็นไหมถ้าไม่ให้คุณอนุทินเป็น
ก็ไปช็อตสอง
ก็ไปเอาสอง
ก็ไปช็
อืม
ในสามมาปลด
อตสอง
นายกคนนอกอืม
ล็อกนี้แล้วก็คงลงมติให้พลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีอะไรประมาณนั้น
ทีนี้ทีนี้ทีนี้ทันทีที่ได้ตัว ก็ต้องรอโปรดเกล้าทันทีที่โปรดเกล้าเป็นนายกคนใหม่เต็มเนื้อเต็มตัววันนั้นคือวันสิ้นสุดของครม.ของนายกรักษาการรักษาการนายกรักษาการครม.หรือต้องรอให้นายกคนใหม่เขาฟอร์มครม.ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนครับ
ครับ ครับ อันที่จริงเนี่ยนะครับถ้าโปรดเกล้านายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย นะตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยสามารถที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ได้ นะครับแต่ว่าบรรดารัฐมนตรีคนอื่นๆเนี่ย อาจจะยังไม่ได้รับการโปรดเกล้าครบถ้วนนะครับหรือว่าอาจจะยังไม่ได้มีตัวคนที่จะทำงาน
อืม
ฉะนั้นรัฐมนตรีคนอื่นอาจจะเป็นรัฐมนตรีรักษาการไปได้
ครับ
แต่ตัวนายกรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีจริงได้หรือนายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยนะครับเขาอาจจะฟอร์มมาอยู่แล้วซึ่งปกติเนี่ยก็มักจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อ อืม
ฮะ
เวลาที่พอได้นายกรัฐมนตรีปั๊บเนี่ย
ครม.ก็มาเลย
ภายในไม่กี่วันเนี่ยครม.ก็ตามมาเลยครับ
ฟอร์มเรียบร้อยอืม
โอ้ มันต้องคุยกันนอกสภาเสร็จสรรพ
ครับ
ให้จบ
เรียบร้อยมันต้องจับขั้วแบ่งเค้กกันเรียบร้อยนอกสภาแล้วค่อยมาโหวตนายกกันในสภาถูกไหมฮะ
คือจริงๆเรื่องเนี่ยไม่ยากนะครับตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยมีประมาณสามสิบห้าคนเนี่ย
ค่ะ
มีคนอยากจะเป็นประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าคนอ่ะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นมันคงจัดได้ไม่ยากหรอกนะครับคือคือมันมีคนเตรียมอยากจะเป็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็คงจัดไม่ยากเพราะว่าเขาก็คงคิดคงพูดกันมาอยู่แล้วว่าใครสมควรจะนั่งตรงนี้ตรงนั้นอะไรแบบไหนครับ
โอเคโอเค โอเค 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 โอเค
เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่เป็นการจัดรัฐบาลนะ
แต่ว่าแต่ว่า โอเค
ถ้าเป็นการจัดตั้งรัฐบาลนี่อาจจะยากหน่อยแต่
อืม
โอเค
นี่มันไม่ใช่การจัดตั้งรัฐบาลครับรัฐบาลมันก็เป็นรัฐบาลเดิมพรรคร่วมก็เป็นพรรคร่วมเดิมถูกไหมมันไม่ควรจะยากขนาดนั้น
โอเค ใช่ ใช่
ค่ะ
ใช่ใช่
อาจารย์เจตคะ อย่างบอกเมื่อสักครู่เนี่ย นายกรักษาการไม่ได้กำหนดระยะเวลา ถ้าจะลากยาวไปถึงสักสิ้นปี แล้วก็ค่อยดำเนินการอะไรต่างๆ ก็ทำได้ใช่ไหมคะ แม้จะไม่ได้กำหนดแต่ก็ไม่ได้ผิดอะไรถูกไหมคะ ไม่ต้องตีความอะไรใช่ไหมคะ ไม่ต้องส่งตีความใช่ไหม
มันขึ้นอยู่กับกลไกสภาถ้าสภาไม่ได้นายกมาสักทีเขาก็รักษาการไปเรื่อยอะครับ
กลไกสภา
อ๋อกลไกสภาถ้าไม่ได้
อ๋อกลไกสภาอยู่ที่กระบวนการรัฐสภาว่าควรจะโหวตนายกได้เร็วแค่ไหน
เพราะว่าในในในระบบถูกต้อง ใช่ใช่แบบที่คุณดนัยบอกในระบบรัฐสภาเนี่ยมันจะไปผูกโยงกับรัฐสภาไงครับ
อืม ค่ะ
โอเคใช่ใช่ใช่
อืม
ซึ่งจริงโดยทั่วไปมันผูกโยงกับแค่สภาผู้แทน
ฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ของเรามันไปผูกโยงกับสองสภาเลยเพราะว่ามัน
ส
โอเค
มีบทเฉพาะกาลครับ
วด้วย
โอเคโอเค
อืม
ย้ำอีกทีนะอาจารย์วันที่มีโปรดเกล้านายกคนใหม่ วันนั้น ใครรักษาการนายกใครจะเป็นนายกรักษาการต้องสิ้นสภาพไปไปทันทีเลยถูกไหมฮะ
จริงๆโดยทั่วไปมันต้องเป็นอย่างนั้นนะครับพอมีตัวจริงปุ๊บ
โอเค
ถ้าโปรดเกล้าแล้วอืม
เนี่ย คนรักษาการก็ต้องสิ้นผลไป
โอเค
อืม
ครับ
โอเคส่วนครม.
ก็ยังไปรักษาการอยู่
รักษาการหรือรักษาการครม.จะไปด้วยหรือไม่ไอ้ตรงนี้ชัดเจนไหมฮะ ก็ควรจะไปด้วย
เออมันก็จะต้องเปลี่ยนนะฮะมันก็จะต้องเปลี่ยนจากคณะรัฐมนตรีเดิมเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นคณะรัฐมนตรีใหม่แหละแต่เพียงแต่ว่าในกระทรวงที่ยังไม่มีคน ก็อาจจะให้รัฐมนตรีเดิมเนี่ยรักษาการไปก่อนหรือ ถ้ามีรัฐมนตรีจำนวนหนึ่งก็สามารถให้รัฐมนตรีจำนวนนั้นเนี่ยรักษาการหรือให้รองนายกรัฐมนตรีรักษาการให้นายกรัฐมนตรีรักษาการในกระทรวงนั้นๆไปก่อนได้นะแต่ก็เช่นกันครับเขาก็ไม่ทำนานเพราะว่าปล่อยไว้นานจะเป็นปัญหา
โอเค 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 โอเคโอเคหรือใช้บริการปลัดกระทรวงค้ำๆเอาไว้ก่อนปะผูเอาไว้ก่อนก็ว่ากันไป
ปัญหาที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยเขารักษาการจำนวนหลายกระทรวงมากนะครับ
อืม
ต่อไปนี้
อันนี้มันก็จะเป็นปัญหาของระบบรัฐสภา
ต่อไปนี้ถึงประเด็นที่เป็นไฮไลท์ถูกถามทุกวันผมก็ตอบก็ไม่ได้
ค่ะ
เขาถามว่าเขาถามว่า
ครับ
จะลุงป้อมรักษาการหรือลุงตู่รักษาการก็แล้วแต่ นะครับ
อืม
ถ้าในกรณีที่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 ลุงป้อมแกรักษาการเนี่ยแล้วแล้วแกบอกว่าแกยุบแกแกมีอำนาจยุบสภาได้
อืม
ถ้าแกยุบสภาในจังหวะที่กฎหมายลูกสองฉบับเนี่ยยังไม่โปรดเกล้าลงมาเนี่ย มันจะเลือกตั้งได้ไหมใช้กติกาอะไร
เออ จะยุ่งไหม จะใช้กติกาไหนคะ
ครับ
ในเมื่อยังไม่ได้โปรดเกล้ากฎหมายลูก
อันนี้คือถ้าเราถ้าเรา พูดในกรณีว่ายุบสภาได้นะซึ่งสำหรับผมในยุบสภาไม่ได้นะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ห้าห้า
อืม
ถ้ายุบสภาแล้วกฎหมายลูกยังไม่แล้วเสร็จเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องไปดูครับว่าไอ้สิ่งที่มันมีอยู่ที่มันจะสามารถใช้ได้ก็ต้องไปดูในมาตราห้าเมื่อไม่มีบทบัญญัติรัฐธรรมนูญใช้ก็ต้องไปดูว่า
ห้า
ประเพณีในระบอบประชาธิปไตยอันเป็นพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของประเทศไทยเราเนี่ย
ห้า
ต้องทำยังไงบ้าง
อ่าฮะ
มันก็มีกฎหมายเดิมอยู่ถูกไหมครับเอากฎหมายเดิมมาแล้วก็มาดูในรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่หนึ่งแล้วก็ไปดูในรัฐธรรมนูญฉบับสองพันห้าร้อยหกสิบที่มันเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง
ห้า ครับ
ว่ามันจะต้องทำยังไงบ้างแล้วถ้าหากว่ามันไม่มีจริงๆก็อาจจะต้องใช้
ครับ
ระเบียบนะครับใช้ข้อบังคับหรือว่าใช้อะไรสักอย่างหนึ่งที่กกตจะสามารถออกมาได้เพื่อมาเข้าไปสอดในส่วนที่มันเป็นส่วนที่ยังเป็นช่องว่างอยู่ นะครับกับอีกอย่างนึงก็คือว่าตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยไอ้กฎหมายลูกเนี่ยมันออกจากสภาไปแล้วล่ะ
ครับ ครับ
เหลือก็อยู่แต่แค่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆก็รอนะครับสมมุติว่ายุบสภาก็รอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยพอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเสร็จปั๊บ
ครับ ครับ
ปรากฏว่าไม่ขัดไม่แย้งสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญก็นำทูลเกล้าได้
ครับ
อืม อืม อ่ารับทราบตาม
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้มันยังยังดีนะครับที่กฎหมายสองตัวเนี่ยนะมันพ้นจากสภาไปแล้วไงครับ
นี้เลย มันผ่านขั้นตอนสภาแล้วอืม
อ่าอย่างน้อยมันพ้นจากสภาไปแล้วมันก็จะไม่มีเรื่องอะไรที่อยู่ในสภาหรอก
อืม
ยกเว้นแต่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าขัดแย้งหรือไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตีตกไปทั้งฉบับเนี้ยเนี่ยเดือดร้อน
อืม
ใช่ใช่ใช่แต่เข้าใจว่าร่างกฎหมายลูกทั้งสองฉบับไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งหรือพรรคการเมือง
ถ้าตีตกนะอืม
ก็มีสมาชิกรัฐสภาจำนวนหนึ่งเขายื่นตีความไปที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะอาจารย์ดังนั้นดังนั้นเกมมันเคลื่อนไปที่ศาลละ
ใช่ครับใช่ใช่ ไปอยู่ที่ศาลถูกต้องครับ
ถ้าศาลถ้าศาลวินิจฉัยว่า ไอ้ไอ้เจ้าร่างกฎหมายทั้งสองฉบับหรือฉบับใดก็แล้วแต่มันขัดต่อรัฐธรรมนูญเป็นอันตกไปเป็นอันตกไปมันก็ยุ่งมันก็ยุ่งใช่ไหม
ครับ ครับ
อืม
คือฉบับพรรคการเมืองต้องเรียนว่าไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ นะครับฉบับที่ยุ่งกว่าคือฉบับเลือกตั้ง
โอเค
เพราะว่าฉบับพรรคการเมืองในตรงที่แก้เนี่ยถามว่าถ้าไม่แก้สิ่งเหล่านั้นออกเนี่ย
อืม
มันยังพอทำกันได้ไหมพรรคการเมืองอกโอดครวญครับแต่ว่า
ครับ
มันก็พอทำได้แต่ถ้าเกิดฉบับเลือกตั้งเนี่ยไม่ออกเนี่ยแหละอันนี้แหละครับเป็นปัญหาหนักเลยเพราะว่าการคำนวณเอ่ย
ครับ ถ้า
เออ
ฮะ
นะครับการดำเนินการในแต่ละเรื่องเนี่ยมันยังไม่ได้เขียนเอาไว้ชัดเจนครับแล้วมันพอมันไปเชื่อมกับไอ้ระบบเดิมเนี่ยอันนี้เนี่ยมันก็โอ้โหยุ่งยุงตุงนังเลยล่ะ
โอเค
อืม
ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าร่างกฎหมายเลือกตั้งขัดต่อรัฐธรรมนูญเป็นอันตกไปสมมติ
ครับ
สมมติเป็นอันตกไปคราวนี้ถ้าเกิดยุบสภาระหว่างนั้นจะยุบโดยลุงตู่ลุงตู่กลับมาแล้วแล้วก็ยุบเลย
อืม อืม
หรือลุงป้อมรักษาการแล้วก็กล้าบริหารอำนาจนายกรักษาการยุบเลย มันจะทำไงก็คือต้องย้อนกลับไปดูประเพณีในระบอบ
เออ
ใช่อย่างที่ผมเรียนไปแล้วครับอย่างที่ผมเรียนไปแล้วก็คือไปเอาไอ้สามส่วนนั้นมาผสมกันก็คือ
ประชาธิปไตย
ตัวรัฐธรรมนูญหกสิบเองนะครับรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่หนึ่งแล้วก็ กฎหมายลูกฉบับเดิม นะครับเพราะว่ากฎหมายลูกฉบับใหม่เนี่ยยังไม่ออกแต่ก็อย่างที่เรียนครับว่าคือมันก็อาจจะต้องมีบางส่วนที่กกตก็ต้อง ทำยังไงว่าไอ้ส่วนที่มันไม่สามารถดำเนินการได้จริงเนี่ยกกตก็ต้องออกมาเพื่อให้มันสอดรับกันไม่งั้นมันก็ก้าวไปไม่ได้ครับ
อืม มาออก
กก
ผมยังนึก
ระเบียบ
ตก็ตกที่นั่งลำบากอีกครับเป็นคนออกกฎระเบียบมา
ไม่ออก
<chuckles>
โอเคอาจารย์ยังนึกไม่ออกนะรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบบัตรใบเดียว รัฐธรรมนูญฉบับหกสิบแก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่หนึ่งบัตรสองใบ ร่างกฎหมายเลือกตั้งฉบับดั้งเดิมนั้นมันก็ล้อไปกับบัตรใบเดียวโอเค
ครับ ครับ
แล้วคราวนี้มันยังไงอ่ะ
อืม
ใครจะเป็นคนขยำใครจะเป็นคนขยำใ
ก็นี่ครับ
เออ
ครจะเป็นคนตัดสินงั้นเอาร่างนั้นงั้นเอาร่างนี้งั้นตัดต่อพันธุกรรมอย่างนั้นอย่างนี้ใครเป็นคนมีอำนาจในการจัดการหรือตัดสินใจตรงนี้
เคาะว่าจะใช้อันไหน
มันจะยุ่งมากตรงนี้ครับคุณดนัย
นี่ไง
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า ถ้าศาลรัฐธรรมนูญท่านตีตก ท่านตีตกเพราะอะไรสมมติตอนนี้สภาบอกว่าหารร้อย
ห้า ห้า
ถ้าศาลรัฐธรรมนูญท่านตีตกว่าไม่ใช่หารร้อย
ห้า
แต่ท่านไม่ได้บอกว่าตกลงมันหารห้าร้อยหรือเปล่า
ห้า
อืม
มันก็ต้องกลับไปผสมอย่างที่ผมบอกครับสมมุตินะครับว่าเอาละฝ่ายหารห้าร้อยเนี่ยเขาก็อาจจะถูกเพราะว่ารัฐธรรมนูญหกสิบเดิมเนี่ย
ห้า
ไปพ่วงกับกฎหมายประกอบเดิมเนี่ยมันคือการคำนวณในระบบสัดส่วนแต่เพียงแต่ว่ากาสองครั้งเพราะฉะนั้นมัน
ห้า ห้า ห้า
อืม
ต้องทำไงให้การคำนวณในระบบสัดส่วนเนี่ยมันมาเข้ากันกับการสองครั้งให้ได้เพราะศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ห้า
ท่านบอกในไงที่สภาผ่านมาร้อยเนี่ย
โอเค
หารร้อยเนี่ยมันผิด
โอเค
อืม
เนี่ยมันขัดกับรัฐธรรมนูญอันเนี้ย
โอเค
แล้วกกตก็คงต้องเป็นคนหาทางออกว่ามันต้องผสมผสานกันยังไงเพราะว่าเขาต้องเป็นคนที่ออกข้อบังคับอย่างที่ผมบอกออกข้อบังคับมาสอดในส่วนที่มันเป็นช่องว่างไงครับ
โอเค โอเค โอเค
อืม อยู่ที่กกต
แต่กกต จะมีอำนาจในการเขียนกติกาเพื่อใช้ปรับผูกสถานการณ์ได้ก็ต่อเมื่อมีกฎหมายรองรับให้เขา
ครับ
เขียนกติกาเพื่อปรับผูกสถานการณ์นะถ้าไม่มีกฎหมายเขียนรองรับอำนาจเขาไว้เขาก็ไม่กล้าเหมือนกันนะอาจารย์
อืม อืม ก็เสี่ยงอืม
ใช่ใช่แต่พอเขาไม่กล้าปุ๊บเนี่ย
ปรากฏว่าตรงนี้มันเป็นช่องโหว่ของกฎหมายแม่บทบ้านเราซึ่งซึ่งถ้าเกิดสถานการณ์อย่างนั้นจริงๆมันไม่เห็นช่องสักเท่าไหร่นะอาจารย์ดูแล้วมันสูญญากาศ
คือจริงๆเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยได้คุยกัน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเมื่อก่อนเนี่ยสมัยรัฐธรรมนูญสี่ศูนย์ห้าศูนย์
อืม อืม
เนี่ยนะครับ
อืม
เป็นมาตราเจ็ดในเรื่องของประเพณีนะครับที่ไม่มีบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเนี่ยแล้วคนก็จะเรียกร้องนายกพระราชทานนายกพระราชทานเนี่ยจริงๆมันมีกลไกของมันอยู่ในระบอบประชาธิปไตยไม่มีศักดิ์ทรงเป็นประมุขระบบรัฐสภาเนี่ย
อืม อืม อืม
เมื่อมันเกิดการที่บรรดาบุคคลทั้งหลายที่ดำรงตำแหน่งไม่สามารถที่จะกระทำการได้เพราะว่าขาดไร้ความสามารถหรือว่า มันมีกรณีที่มันติดกันไปหมดอย่างนี้เนี่ยนะครับ
อืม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 
มันจะกลับไปที่พระราชอำนาจครับแต่มันจะต้องมีคนที่เป็นคนทูลเกล้า
อืม
และคนนั้นเป็นคนรับสนองพระบรมราชโองการในแต่ละขณะเราต้องดูว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร
อืม โอเค โอเคยุ่ง
นะครับ
อ๋อ
จริงๆ
แต่มันจะสามารถทำแบบนี้ได้คือจริงๆแล้วในอังกฤษเลยนะครับหรือแม้กระทั่งในออสเตรเลียที่ก็มีองค์อธิปัตย์หรือว่ามีสมเด็จพระราชินีนาถเนี่ยองค์เดียวกันกับที่ในอังกฤษเนี่ยเขาก็มีการทำกันแต่เพียงแต่ว่า เขามีกลไกมีขนบธรรมเนียมประเพณีมีการคุยกันที่มันชัดเจนมากกว่าเรา
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ไม่ได้แค่ลุกขึ้นมาแล้วขอนายกพระราชทานขอนั้นพระราชทานขอนี้พระราชทานแต่เขามีกลไกเพื่อที่จะนำทูลเกล้าไม่ใช่ว่า
โอเค โอเค โอเค
เอาอะไรอะไรเนี่ยไป
โอเค
ไป ฝากไว้ที่พระองค์ท่านหมดเลยโดยที่ไม่ทำงานให้พระองค์ท่านเนี่ยอันนี้มันทำไม่ได้หรอก
โอเค โอเคโอ้ฟังดูยุ่งเหลือเกินแต่คราวนี้อาจารย์ในกรณีที่ยุบสภานะมันต้องเลือก
เออ
ครับ
ตั้งภายในสี่สิบห้าวันหรือหกสิบวันฮะ
ถ้ายุบสภาก็สี่สิบห้าไม่เกินหกสิบครับ
สี่สิบห้าถึงหกสิบวันถ้ายุบสภานะ
ครับสี่สิบห้าถึงหกสิบวัน
คำถามก็คือถ้ายุบสภาในสถานการณ์ที่มันอึมครึมใน
ครับ
อืม
สถานการณ์ที่เกิดสูญญากาศในสถานการณ์ที่ไม่มีกติกาการเลือกตั้งอย่างที่เรายกตัวอย่างเมื่อสักครู่
ครับ
แล้วถ้ามันเกิน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ
คือบ้านเมืองจะวุ่นวายแน่นอนนะครับและใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนยุบสภาเนี่ย ก็ จะต้องถูกคนโดยรวมมองว่าตั้งใจที่จะทำให้มันเกิดเรื่องขึ้นในบ้านในเมืองเพราะว่ามันมีวิธีทางอื่นเยอะแยะอันที่สองก็คือว่าฝ่ายต่อต้านฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาลุกฮือขึ้นมาแน่นอนว่า
อ๋อ อ๋อ ห้า
ไอเนี้ยเปิดช่องทางสองช่องทางหนึ่งเปิดช่องทางให้บ้านเมืองวุ่นวาย
ห้า ห้า
สองก็คือเปิดช่องทางให้มีการเข้ามาปฏิวัติยึดอำนาจเพราะว่านั้นมันเป็นวิธีนอกระบบที่ประเทศนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งมากเวลาที่ทำอะไรไม่ได้ก็เข้ามา
ห้า ห้า โอเค โอเค
เพราะฉะนั้นใครๆเขาก็ต้องหาว่าเป็นอย่างนั้นอ่ะ
โอเค
เพราะมันยุบสภาในภาวะการที่บ้านเมืองมันไม่สามารถเดินหน้าได้แล้วก็รู้รู้กันอยู่
โอเค
เราคุยกันอยู่ตรงนี้เนี่ยพวกเขาก็คุยกันอยู่ถูกไหมครับ
ใช่
ถ้าเขาทำก็คือเขาตั้งใจที่จะให้เกิดเลย
ค่ะ
จะให้เกิดเรื่อง
ไม่เป็นอื่นไปเด็ดขาด
อืม ค่ะ
โอเค
ไม่ใช่มันมีความจำเป็นอะไรทั้งสิ้นเลย
โอเค
อืม
ตั้งใจที่จะทำให้เกิดผมคิดว่าใครๆก็ขีดเส้นใต้ได้เลย
โอเค โอเค โอเคโอเคเอาละครับ
อืม ฟังอาจารย์แล้วเห็นเรื่องยุ่งๆในอนาคตเหมือนกันนะเนี่ย
อาจารย์ <laughs> อาจารย์ขอบพระคุณอาจารย์
ใช่
ขอบคุณนะคะอาจารย์เจต
ขอบพระคุณมากครับ
ครับผม
ค่ะ
อาจารย์
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดรเจตค่ะ
สวัสดีครับ
โทนวนิกนะคะอดีตที่ปรึกษาคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรท
บรรทัดสุดท้ายของอาจารย์เจตอ่ะ
ชัดมาก
คม
เออ